จอมบริรักสาวได้สดับข่าวหรือไทยแทบสิ้นต่างก็โศกาน้ำตาไหลรินนอนกลิ้งกลางดินสายเสียนไปมาบ้างกระยิบตา พากันละเข้าห้องสะอื้นไห้ร้องเหมือนอย่างคนบ้า ดังพฤกษ์รื่นรมต้องลมพัดมาหักพาดพระสุธา ดาระดาษไปเปรียบเสมือนหนึ่งซึ่งนางสนมแต่ละนางล้มสลบสลายคิดถึงคุณงามด้วยความอาลัยสุดจะหักห้ามใจ นึกถึงวันลา อรุณเรืองรองรุ่งสีทองอ่อนพระเวสสันดรราชนาถาเท้าเธอก็ทรงสุคนธารื่นชื่นนาสากลิ่นสุคนทานพนักงานเชิญผ้าจีบมาถวายสำราญพระทัยเสวยกระยาหารเพื่อบำเพ็ญพระโพธิญาณเสด็จโรงทานที่มีทั้งปวงอำมาตย์หมอบตามตำแหน่งสะพรั่งเผยพระโอษฐ์สั่งเบิกเงินตราหลวงอาภรณ์เครื่องประดับสลับดอกดวงอาหารทั้งปวงให้คนเข็นใจ สุราเมรัยให้หมดทั้งสิ้นโคเล่าจะติชินว่านินทาได้พระราชทานพลันทุกอย่างไปแล้วก็แจกจ่ายสัตดกมหาทานให้แจกเบ็ดเสร็จอย่างละ700ไม่ใช่น้อยๆราชรถคชสารโคนมสินทบครบทุกรายการข้าทาสบริวารทั้งหญิงและชายพระเวสสันดรก็ให้เป่าร้องชาวเมืองพี่น้องยาจก ทั้งหลาย เข้ามารับทานกันตามสบายข้าวของแจกจ่ายครบทุกรายการบางร้องสาธุ ว่ากุศลนี้รับด้วยยินดีเสสองประสานบางก็โศกาเมื่อมารับทานไม่รู้อีกนานอาจพลาดจากแนวว่าชาวเรานั้น พากันอดอยากทูล กระหม่อมพรากจากเรา ไปแล้วเหมือนเดือนสูญดับลับแสงสิ้นแววดวงประทีปแก้ว มาล่วงลับตาเราจนอาภัพแสนอับขัดสน จะคับแค้นคนขึ้นวันข้างหน้า บางร้องไห้อยู่ดูเวทนา เมื่อจอมประชาพระเวสสันดรหมายบารมี ที่ยิ่งยอดยกเอาสัตตดกยอดทานอานิสงส์พระทัยโสภินสิ้นจากนิวรณ์ชื่นบานเมื่อย้อนนึกถึงผลทาน เมื่อพระเวสสันดรบวรเรืองศรีสร้างบารมีอย่างมหาศาลทรงตรึกพระทัยว่าอีกไม่นาน พรุ่งนี้เป็นการจรจากเวียงวัง